อ่าตอนนี้นะคะที่บ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้าไว้หนึ่งคน ไหนรายงานตัวหน่อยนี่ชมหน้าเด็กกำพร้าแม่มันเอามาปล่อยไว้ เนมตีลังกาเร็วเร็ว เจ๋งตีกาให้น้องดูหน่อย เร็ว เนมปีนขึ้นไปตีกาเลย ไม่ตีเหรอ ดูบนเตียงนะคะจะต้องเอาผ้าปูไว้อย่างหนาป้องกันการกระทบกระแทก เนื่องจากเธอซนมาก เอาเร็วเร็วเร็ว ตีลังกาแล้วแข่งกัน เออ เธอไม่เคยอยู่นิ่ง โดดโดดโดด เนมนี่อันนี้ ตุ้ม ไปขี่ไปขี่หลังเจ๋งเลยขี่หมูขี่หมู ขี่หมูเจ๋งเลย ขี่หมูอ่าตอนนี้ขี่หมูแล้ว ขยมขยมขยมหมู ขยมหมูดิ ขยมหมูหน่อย เออแรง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  เจ๋งเทกระจาดเจ๋งเทกระจาด บึ้ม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  บึ้มบึ้มบึ้ม ไอ้ มดกับช้าง เจ๋งเทเทกระจาดเทลงข้างนี้ข้างนี้ เทหนึ่งสองปุ้ม